แล้วมันคนอย่างนี้ตลอดช่องฮาราซีแล้วเขาไม่ได้ตัดต่อคลิปผิดพลาดนะเดี๋ยวทำ คลิปให้ใหม่นะแต่ตามแผนการให้พี่โหน EP ที่2นะแผนการให้พี่โหนต่อก่อนวันเกิดพี่โหนนะคะ พี่ไม้แล้วก็พี่รูแล้วก็พวกพี่กันทันนะเพื่อนๆของพี่โหนตั้งใจฟังให้ดีเดี๋ยว เราจะบอกแผนการเซอร์ไพรส์ให้พวกพี่ได้ทำนะ อย่าให้พี่โหนเห็นนะ แล้วก็ ใครได้ซื้อเค้กให้พี่โหน2 ปอนด์เป็นเค้ก ช็อกโกแลตที่พี่โหนชอบแบบไม่ต้องขมมากพี่โหนชอบแบบไม่ขม นะคะ แล้วก็แบบยังไงดีอะ อยากให้พี่โหนดีใจให้มากที่สุดอะ น้องไม่รู้จะทำไงเพราะว่า คิดไม่ถูกเพราะว่าชอบออกอาการในเวลาเจอพี่โหนทุกครั้งเลยค่ะ ยังไงดีเพราะว่าแบบ คิดทั้งวันทั้งคืนนอนจนนอนไม่หลับ แต่เป็นห่วงพี่โหนมากแบบอยากบอกความรู้สึกให้เขาได้ยินอะไรอย่างเงี้ย พี่โหน ใส่ชุดสีเหมือนกันหนูนะถ้าไป ตลาด นัด โต้รุ่ง ตลาดนัดโต้รุ่ง8 ริ้วนะไปวันศุกร์ที่นี้นะเดี๋ยว พากบไปก่อนวันเกิดนะ ถ้าพี่หนูมาแล้ว ต้องใส่ชุดสีเหมือนกับหนูนะหาชุดที่สีคล้ายเหมือนกับหนูเท่านั้นนะ เลือกเสื้อให้แล้วสั่งเองนะพี่โหน แล้วก็ พี่ไม้ก็ซื้อเค้กให้พี่โหนก็คือให้เพื่อนพี่โหนใช่ไหมแล้วก็เป็น แล้วแบบซื้อเค้ก2 ปอนด์ ให้ช็อกโกแลตแบบไม่ต้องเข้มสั่งเขาแบบไม่ต้องเข้มมากอ่อนๆหน่อยพี่โหนก็กินแบบอ่อนๆไม่ชอบเข้มมาก แบบ เนื้อนุ่มกำลังดีแล้วหาร้านที่มันแบบที่พี่โหนชอบมากที่สุด ร้านปูเอก็ได้หรือร้านเค้กแถวไหนก็ได้ใกล้ๆบ้านเรา ถ้าพี่โหนมาแล้ว ซ่อนเค้กเอาไว้ตอนมืดๆถ้า พวกพี่ไม้กินเบียร์กันอยู่แล้วก็ชวนพี่โหนมา ชวนติวบัส กับติวมาด้วยนะ แล้วก็ เพื่อนหนูให้มาแทนให้มาเป็นตัวแทนหนูเพราะว่าหนูยังไม่มีเวลาไปหาไม่ได้ หนูใจหนูอยากไปหาแต่หนูยังไม่กล้า เพราะว่าหนูรักพี่หนูจริงๆ เพราะไม่รู้จะบอกความรู้สึกว่าอะไร อยากทำคลิปนี้ส่งถึงคนคนนี้ให้เร็วที่สุด จะให้พี่โหน่เซอร์ไพรส์ดีใจทำจนน้ำตาไหลเวลาพี่โหน่ร้องไห้หาหนูแทบทุกครั้ง ปรึกษาหนูแทบทุกเรื่องจนหนูน้ำตาไหลคิดถึงเขาตลอดเวลา เลยนะคะ บอกกันฮาราม โต้ง เดี๋ยวเองก็ได้เจอพี่โหน่แล้วนะ แฟนเรานั่นแหละ ที่เราเล่าให้ฟังอะเนาะ พี่ฮิโน เราขออวยพรให้พี่โนอายุ33 ปีใช่ไหมล่ะ ไอ้นี่หนูเดานะ พี่โนต้องมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงต้องเข้มแข็งเอาไว้ ต้องฮึดสู้ทุกเรื่องทุกอย่างอย่ามา ไม่สิ ต้องฮึดสู้ พี่โนยังมีหนูเคียงข้างอยู่ หนูรักพี่เหมือนเดิมยืนยันคำว่ารักเหมือนเดิม จะเป็นแฟนพี่หนูตลอดไป จนกว่าเราสองคนได้แต่งงานกันจริงๆนะ จะรอวันนั้นนะ นายวันชัยแดงเจริญหรือเรียกอย่างว่านายสันติแดงเจริญ พี่อ้อมพูดให้ชัดนะเพราะว่าแบบ ไงอธิบายไม่ถูกอะเพราะว่าแบบ ตื่นเต้นมากเพราะว่า เหลือเดือนเดียวจะเกิดพี่โดดแล้ว ขอให้ส่งคลิปนี้ ให้แฟนคลับพี่อ้อมให้ส่ง คลิปนี้ส่งไปหา แฟนพี่อ้อมให้เร็วที่สุดก็คือพี่ฮิโนะ รักพี่ฮิโนะตลอดไปนะ รักนะ แต่งเองจ๋า